สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะมะละกอต้นเตี้ยค่ะ ลูกดกมากๆเลยนะคะ สูงนิดเดียวค่ะ สูงประมาณนะคะ เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ สูงขึ้นมาจากพื้นนะคะ ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ก็เริ่มติดผลแล้วค่ะ ถ้าใครอยากปลูกมะละกอนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ไม่สูงมากนะคะ มีพื้นที่ไม่มากนะคะ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ชื่อว่ามะละกอสายพันธุ์ชุมแพค่ะ ผลดิบนะคะ ทำส้มตำกรอบค่ะ ผลสุกนะคะ ก็มีรสชาติหวานค่ะ ติดลูกดกมากๆเลยค่ะ มีผลนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ผลแล้วค่ะ มีผลยันยอดเลยนะคะ มีพื้นที่ไม่มากนะคะ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ ปลูกไม่กี่ต้นนะคะ ปลูกหนึ่งต้นนะคะ สองต้นนะคะ ก็มีมะละกอกินได้หลายเดือนเลยค่ะ ถ้าบำรุงดีๆนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ พรวนดิน กำจัดวัชพืชนะคะ ต้นมะละกอก็จะสามารถอยู่ได้ถึง หนึ่ง ปี สอง ปี หรือว่า สาม ปีเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะคะ นอกจากจะทำส้มตำแล้วนะคะ ยังสามารถนำไปประกอบอาหารนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ สำหรับมะละกอดิบนะคะ จะนำไปผัดนะคะ ทำแกงส้มนะคะ แกงป่านะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ นำไปนึ่ง นำไปลวกนะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ ผลสุกก็มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินนะคะ หลากหลายชนิดค่ะ ปลูกผักผลไม้นะคะ เอาไว้กินเองนะคะ ช่วยประหยัดค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ สามารถขายได้ทั้งผลดิบและก็ผลสุกนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ